สวัสดีครับนักเรียนครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ในชั่วโมงนี้นะครับ ครูมีหัวข้อที่จะให้นักเรียนนะครับได้ทำกิจกรรมการทดลองนะครับ เพื่อศึกษานะครับในสิ่งที่ เกิดขึ้นอยู่ในธรรมชาตินะครับ กิจกรรมที่จะพูดถึงเป็นกิจกรรมที่ แปดจุดสาม ในหนังสือเรียนนะครับ ความถี่ธรรมชาติและการสั่นพ้องของวัตถุ นะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์คือศึกษาความถี่ธรรมชาติและการสั่นพ้องของวัตถุนะครับ ซึ่งอยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ สามสิบสาม ของนักเรียนนะครับ แต่ในวันนี้นะครับก็จะไม่ให้นักเรียนทำการทดลองเองนะครับ ก็เป็นการทดลองง่ายๆนะครับ เพื่อเป็นการย่นระยะเวลานะครับในการศึกษาหัวข้อนี้นะครับ ครูก็เลยได้นำคลิปวิดีโอที่มี หน่วยงานนะครับ สสวท ได้ทำขึ้นมาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
กิจกรรมความถี่ธรรมชาติ จุดประสงค์การทำกิจกรรม เพื่อศึกษาสมบัติการสั่นหรือแกว่งของวัตถุที่ถูกบังคับให้สั่นหรือแกว่งด้วยแรงจากภายนอกให้มีความถี่ต่างๆกัน อุปกรณ์การทำกิจกรรม ลูกตุ้มขนาดเล็ก ลูกตุ้มขนาดใหญ่ เชือกที่สามารถปรับความยาวได้ วิธีการทำกิจกรรม นำลูกตุ้มขนาดเล็ก ซึ่งในที่นี้มี หก ลูก มาผูกกับเชือก โดยใช้เชือกที่มีความยาวต่างๆกัน นำลูกตุ้มขนาดใหญ่มาผูกด้วยเชือกที่มีความยาวเท่ากับเชือกที่ผูกลูกตุ้มขนาดเล็กสองลูก แกว่งลูกตุ้มขนาดใหญ่ ให้ผู้ทดลองสังเกตการแกว่งของลูกตุ้ม ความยาวของเชือกที่ต่างกันส่งผลต่อลักษณะการแกว่งของลูกตุ้มแต่ละลูกหรือไม่
เอาละครับนักเรียนครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอการทำกิจกรรมสั้นๆนะครับ ที่สำคัญก็คือหลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่แล้วเนี่ยนะครับ นักเรียนจะต้องตอบคำถามท้ายกิจกรรมจำนวนสองข้อด้วยกันนะครับ เมื่อลูกตุ้มขนาดใหญ่แกว่ง ลูกตุ้มขนาดเล็กมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับจากผลการสังเกต นะครับที่เราได้ดูจากคลิปวิดีโอนักเรียนก็น่าจะตอบได้นะครับว่าลูกตุ้มแต่ละลูกนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับก็ให้เขียนตอบคำถามมานะครับส่วนคำถามที่สองก็คือลูกตุ้มขนาดเล็กลูกใดมีการกระจัดมากที่สุดนะครับ จะสังเกตเห็นว่าลูกตุ้มแต่ละลูกเนี่ยจะมีเชือกที่ผูกไว้นะครับที่มีความยาวที่แตกต่างกันนะครับให้สังเกตลูกที่มีความยาวเชือกนะครับ ให้สังเกตลูกที่มีการสั่นนะครับใกล้เคียงกับลูกใหญ่นะครับ ความยาวของเชือกจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็สำหรับบทสรุปนี้ก็ให้นักเรียน เขียนอธิบายบทสรุปมาด้วยนะครับเช่นเดิมครับเมื่อได้ทำการทดลองจากการดูคลิปวิดีโอแล้วนะครับนักเรียนต้องเขียนรายงานการทดลองมานะครับทำใส่สมุดนะครับแล้วก็แนบส่งใน Google Classroom นะครับนักเรียนครับโอเคนะครับ